เราก็จะผลิต โดยการจำหน่ายให้เกษตรกรที่สนใจนะครับ อาจจะมีการจำหน่ายเนื่องจากจำหน่ายโดยวิธีการประมูลราคา
อืมจะเป็นช่วงไหนครับผอ
นะครับ ก็อาจจะเป็น เป็นช่วงระยะที่หย่านมจะมีช่วงฤดูห้าพฤษภาแล้วก็กันยาแล้วก็ธันวานะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็เราก็จะมีการคัดแม่โคส่วนหนึ่งจำหน่ายและลูกหย่านมแล้วก็คัดจำหน่าย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ศูนย์วิจัยนะครับและบำรุงพันธุ์สัตว์นะครับอ่าซึ่งนะครับอยู่นี่นะครับเพิ่นได้มีการเลี้ยงงัวบรามันเทานะครับซึ่งอ่างัวบรามันเทาเนี่ยคือ อ่าทนต่อความแห้งแล้งนะครับแล้วก็สามารถอ่าเลี้ยงเติบโตได้ดีนะครับในภาคอีสานนะครับสามารถต่อยอดนะครับไปเฮ็ดแม่บล็อกนะครับแล้วก็ผสมกับอ่างัวเนื้อสายต่างๆได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเพิ่นสิมีเคล็ดลับอีหยังมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับเราสิไปชมคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ขอ ขอแนะนำตัวนะครับ ชื่อ กิติอัครหาสนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ศรีสะเกษนะครับ ซึ่งศูนย์วิจัยหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานหนึ่งของกรมปศุสัตว์นะครับร่วมกับ
ครับ
สำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์ครับ โดยศูนย์วิจัย บำรุงพันธุ์สัตว์ศรีสะเกษของเราเนี่ยมีพื้นที่ประมาณพันกว่าไร่นะครับ
ครับ
ซึ่งภารกิจหลักเราก็มีหน้าที่รับผิดชอบในการ ศึกษาวิจัยและปรับปรุงพันธุ์สัตว์นะครับซึ่งสัตว์ที่เราเลี้ยงสัตว์ใหญ่ก็มีโคเนื้อนะครับโคเนื้อโคเนื้อก็จะเป็นพันธุ์บรามันนะครับบรามันโดยปกติแล้วเนี่ยบรามันจะมีอยู่
อือฮึ ครับ
สองสายพันธุ์นะครับบรามันเทากับบรามันแดง
ครับ
แต่ที่เราเน้นผลิตบรามัน เทาเนี่ยก็เพราะว่าในโซนอีสานใต้ยังไม่มียังหาแหล่งซื้อไอ้พันธุ์โคพันธุ์นี้ได้ยากนะครับ เราก็เลยมีโครงการที่จะผลิตส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงนะครับในละแวกจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงในโซนอีสานทางใต้นะครับ
อืมครับ
ซึ่งโคมันบรามันเทานี่นะครับก็เป็นโคเนื้อพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็เป็นโคสายเลือดยุโรปนะครับก็มีข้อดีคือสามารถที่จะ
ครับ
มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมแห้งแล้งกันดารในภาคอีสานได้ดีนะครับ มีความความทนต่อโรค
อืม ครับ
ทนต่อเห็บนะครับ สามารถให้ลูกได้สม่ำเสมอนะครับ ก็มีการจัดการที่ดีนะครับ โดยการเลี้ยงของเราที่นี่ เราก็จะเลี้ยงแม่พันธุ์อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แม่นะครับผลิตลูกจำหน่ายขยายพันธุ์ให้เกษตรกร
ครับ
ปีละ เก้าสิบ ตัวนะครับ
ครับ
โดยหลักการเลี้ยงหลักใหญ่ๆแล้วก็เลี้ยงเน้นพวกหญ้าเป็นหลักนะครับ หญ้าที่เราผลิตเลี้ยงโคเนื้อนี่ก็จะมีพวกหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งแล้วก็หญ้าแพงโกล่านะครับ
ครับ
ซึ่งหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งก็เป็นหญ้าที่มีลักษณะคล้ายๆต้นอ้อยนะครับ ซึ่งเขาจะให้ผลผลิตสูงนะครับผลผลิตสูงแล้วก็แต่ว่าการปลูกก็ต้องใช้น้ำพอสมควรนะครับ
อืมครับ
ที่นี่ก็มีน้ำสม่ำเสมอใช้รดทั้งหน้าแล้งทั้งหน้าฝนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะใช้หญ้าแพงโกล่า
ครับ
หญ้าแพงโกล่าก็ต้องไปติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาดูในพื้นที่นะครับ ซึ่งหญ้าแพงโกล่านี่เป็นหญ้า
ครับ
ที่มีคุณภาพดีนะครับ โปรตีนสูง ครับ เลี้ยงสัตว์สัตว์ก็ได้รับกินหญ้าก็จะโตดีนะครับ ในการเลี้ยงนี่เราจะแบ่งออกเป็นสองช่วงระยะนะครับ ในการเลี้ยงโคเนื้อบราหมันของศูนย์เราเนี่ย
ครับ
ในช่วงหน้าแล้งนี่เราจะเลี้ยงโดยการใช้ฟางข้าว หรือหญ้าหมัก
อื
นะครับให้กิน
มครับ
นอกจากนั้นก็จะมีการทำ พืชอาหารสดหญ้าสดสวนครัวข้างคอกนะครับที่เราเห็นนี่ครับ ก็ตัดหญ้าเสริมให้กินนะครับ ในช่วงหน้าฝนก็จะเลี้ยงโดยการปล่อยแพะเลนในแปลงหญ้าแบบหมุนเวียนสลับนะครับ
ครับ
บางคอกจะตัดสดให้กิน
ครับ
บราหมันเนี่ยเราก็จะผลิต โดยการจำหน่ายให้เกษตรกรที่สนใจนะครับ อาจจะมีการจำหน่ายเนื่องจากจำหน่ายโดยวิธีการประมูลราคา
อืมจะเป็นช่วงไหนครับผอ
นะครับ ก็อาจจะเป็น เป็นช่วงระยะที่หย่านมจะมีช่วงฤดูห้าพฤษภาแล้วก็กันยาแล้วก็ธันวานะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็เราก็จะมีการคัดแม่โคส่วนหนึ่งจำหน่ายและลูกหย่านมแล้วก็คัดจำหน่ายช่วงนี้เกษตรกรที่สนใจก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารได้จากทางทางเว็บทางสื่อประชาสัมพันธ์ของเราได้นะครับหรือโทรติดต่อประสานงานมาที่ผอ.ก็ได้นะครับ
อื ม ครับ ครับ
อนอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีการผลิต สัตว์ปีกนะครับ คือเป็ดเทศกบินบุรีนะครับ ซึ่งนี้เราก็เลี้ยงอยู่ประมาณห้าร้อยแม่
อืม ครับ
ผลิตลูกเป็ดเนี่ยจำหน่ายให้เกษตรกรและจังหวัดใกล้เคียงที่อยู่ในอีสานโซนทางใต้นี้นะครับ
ครับ
เกษตรกรที่สนใจก็สามารถที่จะโทรมาสั่งจองและติดต่อขอซื้อได้ใน ทุก วันอังคารและวันพุธนะครับ เราจะมีการเปิดจำหน่ายลูกเป็ด
อืม สัปดาห์ละสองรอบเหรอครับท่านผอครับ
ครับสัปดาห์ละสองรอบ
ครับ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขอคำถามก่อนอ่ะเป็นอย่างจังเป็นบาหมันเท่าอยู่นี่ครับ
บามันเทาก็ที่ว่าเราเลี้ยงก็คือบามันเทาเนี่ย ช่วงนี้เกษตรกรมีความสนใจกันเลี้ยงมากขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งบรามันเทาในเขตอีสานใต้ในเขตจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยยังยังยังมีการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมีการเลี้ยงน้อยมาก ทีนี้ศรีสะเกษเราก็เลยมีการที่จะมาพัฒนาปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้เป็นพันธุ์แท้
อืมครับ ครับเป็นเลือดร้อยจังซี่บ่ครับพ่อครับ
นะครับที่เกษตรกร ครับใช่ครับเลือดร้อยนะครับเป็นพันธุ์แท้นะครับเป็นพันธุ์แท้ซึ่งพ่อแม่เนี่ยเราจะสั่งซื้อมาจากต่างประเทศ
อืมครับ
นะครับแล้วก็มาเลือดมาเลี้ยงที่นี่เป็นพันธุ์แท้เป็นพันธุ์ดั้งเดิม ซึ่งพันธุ์แท้นี่มันก็เป็นโคสายเลือดอินเดียนะครับก็มีความทนทานต่อโรคมีความทนทานต่อความแห้งแล้ง
ครับ
สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศได้ดีครับ
อืมดี
ซึ่งเป็นทางเลือกให้เกษตรกรสามารถที่จะไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์พื้นฐาน ซึ่งผสมกับวัวสายพันธุ์ยุโรปที่มีโครงสร้างใหญ่น้ำหนักได้ดีได้ต่อไปนะครับ
ครับ อ๋อครับอ่ะ
และประเด็นหนึ่งที่เราส่งเสริมให้เลี้ยงก็เพราะว่าในโซนอีสานใต้เนี่ยยังยังยังหาซื้อพันธุ์บรามันเทาได้ยากครับได้ยากเออแล้วก็มีการผลิตเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปเลี้ยง
ครับ
แล้วก็เป็นลูกแม่พันธุ์พื้นฐานผสมกับโคสายพันธุ์อื่นนะครับ
ครับ
ซึ่งในศรีสะเกษนี่ก็จะมีกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงวัวเยอะมากหลายสายพันธุ์นะครับส่วนใหญ่จะไปเลี้ยงเป็นโคขุนโคอะไรเนี่ยครับเราสามารถที่จะไป
ครับ ครับเป็นสายเนื้อเนาะครับเนาะ
ไปผสมกับพันธุ์ชาโลเล่
ครับ
พันธุ์วากิวหรือพันธุ์ทาชิมะได้ในโอกาสต่อไปครับ
อืมครับก็พอว่าอ่าตัวบามันเท่านี่คืออ่าเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะกับภาคอีสานเนาะครับเนาะ
ครับ
ทนทานต่อโรคนะครับแล้วก็สามารถเอาไปอ่าเป็นแม่บล็อกนะครับผสมกับอ่าสายเนื้อยุโรปนะครับอย่างเช่นกัดกิวเล่แบบนี้ก็ให้ออกมาเป็นคุณภาพดีจังซี่เนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นงัวที่ทนต่อความแห้งแล้งได้ดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวนะครับ
ครับผมนายพรเลิศเพิ่มนิยกิจนะครับ เป็นเจ้าอ่าเป็นเจ้าที่อยู่นี่ครับ คือตำแหน่งเจ้าพนักงานสัตว์บาลนะครับชำนาญงานนะครับ
ครับ
ครับผม
อ่าตอนตอนนี้เขาอยู่แปลงแปลงหญ้าหยังครับเนี่ย
แปลงหญ้าแพงโกล่าครับ
ครับ
ครับ แปลงหญ้าแพงโกล่าเนี่ยเป็นหญ้าที่อ่าเป็นเป็นเป็นหญ้าที่สามารถปลูกในที่ลุ่มและที่ดอนนะครับ
อืมครับ
เป็นหญ้าที่อ่าคุณภาพสูงคือโปรตีนสูง แล้วก็ไขมันสูง แล้วก็ให้คาร์โบไฮเดรตสูงนะครับ เป็นหญ้าที่เหมาะสำหรับในการเลี้ยงโคนะครับ เพราะว่าหญ้าหญ้าตัวนี้มีไฟเบอร์สูงนะครับอ่าสสองคืออ่าในการผลิตหญ้าแพงโกล่าเนี่ย เป็นหญ้าที่สมัยก่อนเนี่ยเป็นหญ้าที่ปลูกในภาคกลางนะครับคือปลูกในที่ลุ่มนะครับ
ครับ
คือตอนนี้เขาพัฒนามาคือว่าสามารถปลูกในที่ดอนได้นะครับ คืออ่าอ่าอายุของการตัดนะครับ ประมาณสามสิบห้าวันนะครับอ่าต่อขอบนะครับหนึ่งไร่นะครับ ประมาณสามถึงสี่ตันต่อไร่นะครับ
ครับ
ครับผม เอ่อวิธีการปลูกนะครับ วิธีการปลูกคือวิธีในการปลูกในที่ลุ่มคือเอาไถเราจะไถดะแล้วก็ไถพรวนไถพรวนเสร็จแล้วก็อ่าตัดท่อนพันธุ์ตัดท่อนพันธุ์ที่มีอ่าที่ท่อนพันธุ์ที่มีลักษณะคือข้อมันเหลืองๆนะครับ คือตอนนี้มันยังอ่อนอยู่นะครับ
อืม ครับ
อ่าข้อเหลือง
ประมาณว่าแก่ๆเนาะครับเนาะ
อ่าแก่ๆนะครับ คือมาหว่านมาหว่านให้ทั่วเสร็จอ่าเอาเอาเอาไถไถพรวนไถพรวนแล้วก็เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ให้เต็มเต็มพื้นที่เลยครับ แล้วก็เราท่อนพันธุ์เนี่ยมาหว่านโรยมาหว่านมาหว่านมาหว่านทิ้งไว้ประมาณสักสามสี่วัน แล้วก็เอาน้ำออกนะครับคืออ่ารากของอ่าหญ้ารากของแพงโกล่าเนี่ยมันจะแตกออกตามข้อนะครับ
ครับ
พอพอน้ำออกเสร็จแล้วก็รากมันจะฝังดิน พอฝังดินได้ประมาณสักเจ็ดวันเราเอาน้ำเข้านะครับเราน้ำเข้าเราเราปลูกเหมือนข้าวนะครับ
อืม ครับ
ครับผมคือพอมันแตกขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งประมาณสักสี่สิบห้าวันเนี่ย เราก็ตัดแต่งตอเราตัดแต่งตอเสร็จหญ้าแนวเนี้ยคือมันเป็นลักษณะคือหญ้าที่เจริญเติบโตเร็วนะครับอ่ามันสามารถที่จะคุมหญ้าธรรมชาติได้นะครับ แล้วก็อ่ามันจะตัดเวียนประมาณ สี่สิบห้า วันต่อครั้ง สามสิบถึงสี่สิบห้า วันต่อครั้งสามสิบถึงสี่สิบห้า วันต่อครั้งนะครับ ปีนึงจะได้ประมาณสักห้าถึงห้าถึงหกขอบครับต่อต่อปีครับถ้าเฉลี่ยประมาณ
ครับ ครับ
ถ้าคิดเราคิดประมาณสามตันต่อไร่ก็สี่ห้าห้าสามห้าสิบห้าก็ได้สิบห้าตันต่อปีนะครับ เราคิดง่ายๆนะครับสิบห้าตันต่อปี
อืม ครับ ครับก็ถือว่าเหมาะสมกับการเลี้ยงงัวเนาะ
ครับครับครับมันก็เหมาะสมเป็นหญ้าที่เหมาะสมนะครับคือมันมีทั้งโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไฟเบอร์สูง
ครับ ครับ
ไฟเบอร์เนี่ยคือมันเป็นอ่าสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยต้องการไฟเบอร์เพื่อไปใช้ในในกระบวนการหมักนะครับ
อืมครับ
ผม
ครับเอาคันพ่อแม่พี่น้องสนใจพันธุ์หญ้านี่เฮ็ดจั่งใดน้อ
ขอมาติดต่อขอรับสนับสนุนได้นะครับ คือที่ศูนย์วิจัยและบริษัทศรีสะเกษนะครับ คือ
ครับ
เราก็มีมีบางส่วนที่เราเราจะสนับสนุนให้เกษตรกรที่ไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ
อ
ครับผืม
มครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับก็ติดต่อขออ่าการสนับสนุนจากอ่าศูนย์วิจัยของเฮาได้เลยนะครับแล้วก็แต่ว่าต้องโทรมาก่อนนะครับเนาะ
ครับ
โทรมาสอบถามก่อนว่าช่วงนี้มีบ่นะครับ
ครับ
ครับคันมีก็พร้อม
คือเอ่อจะแนะนำในการที่ว่าจะไปปลูกหรือขยายพันธุ์เนี่ยน่าจะเป็นช่วงต้นฝนนะครับประมาณเดือนพฤษภานะครับคือเราปลูกเสร็จก็อ่าระบบน้ำเนี่ยเราจะใช้ใช้น้อยลง
อืม ครับ
ครับผมในจุดนี้คืออ่าหญ้าที่เราปลูกเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงโคเนื้อของศูนย์วิจัยและบริษัทศรีสะเกษนะครับคือหญ้าที่ปลูกเนี่ยคือหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
เป็นหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ยปลูกเราปลูกเราปลูกแล้วนะคือ ตอนนี้แปลงนี้เราปลูกแบบวางวางท่อนนะครับ วางท่อนยาว
ครับ
นะครับผมมันมีวิธีการปลูกอยู่สามวิธีนะครับ เราเราวางท่อนยาวแล้วก็สองคืออ่าเสียบสี่สิบห้าองศา
ครับ
แล้วเสียบเป็นเป็นเป็นแล้วก็สองคือไอ้สามคือแล้วนะคือขุดหลุมแล้วก็วางข้อนะครับ
อืม
วิธีในวิธีของแต่ละวิธีเนี่ยมันแตกต่างกัน
ครับ
ผลที่ได้ผลที่รับมันมันแตกต่างกันคือหนึ่งคือถ้าวางแนวยาวเนี่ยเราจะทำเป็นแถวในการในการที่ว่าเราจะใช้ double chop ตัดคือว่าเราใช้เครื่องเครื่องจักรนะครับ
ครับ
ข้อเสียของมันคือการแตกกอของมันมันจะแตกด้านข้างอย่างเดียวด้านข้างอย่างเดียวคือด้านข้างแต่ตรงระหว่างแถวเนี่ยมัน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 ไม่แตก เพราะว่ามันมันติดกันใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ถ้าแบบเสียบเนี่ยคือแบบเสียบเนี่ยข้อเสียของมันคือหญ้าโตไปมันจะล้มนะครับ จะล้มในการขุดหลุมมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแต่มันเปลืองแรงงานมากที่สุดนะครับ
ครับ
หนึ่งคือการแตกกอมันจะแตกเป็นวงกลมเหมือนตะไคร้นะครับคือการการให้ผลผลิตมันจะสูง
ครับ
นะครับแล้วก็การที่ว่าจะต้นมันจะถี่ระยะในในการที่ให้ผลผลิตต่อไปนะครับมันจะมันจะอ่ามันจะขยายมันขยายมาติดกันเนี่ยมันจะช้าลงนะครับ
อืมครับ
อ่า ไอเป็นหญ้าหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ยข้อดีของมันคือผลผลผลของมันนะครับคือหนึ่งเป็นหญ้าที่ให้โปรตีนสูงนะครับคือถ้าตัดช่วง
คือ
สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะโปรตีนประมาณสัก สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โปรตีนนะครับคืออ่าเป็นหญ้าที่มีคาร์โบไฮเดรตพอประมาณไอคาร์โบไฮเดรตพอประมาณไขมันพอประมาณนะครับ แล้วก็ไฟเบอร์จะต่ำกว่าหญ้าแพงโกล่านะครับคือมันถ้าสมมุติว่าถ้าเรามีหญ้าสองตัวนี้ผสมกันเนี่ยมันให้ให้ให้เลี้ยงสัตว์ต่อวันเนี่ยมันจะดีมากเลยครับคือว่ามันหนึ่งคือหญ้าแพงโกล่าเนี่ยเป็นหญ้าที่ไฟเบอร์สูงแต่หญ้าปากช่องนี่มีไฟเบอร์ต่ำแต่สองตัวนี้ถ้าถ้าเลี้ยงสัตว์ภายในหนึ่งวันเนี่ย
ครับ
การเติบโตจะดีมากครับ
อืม ให้ผสมกันได้เลย
ตอนนี้คือเรามาอยู่ตรงจุดคือคอกที่คอกคอกคอกโคของศูนย์วิจัยบริษัทศรีสะเกษนะครับคือคอกนี้คือเราเราจะจัดเป็นโซนๆนะครับ
ครับ
คอกนี้เป็นคอกอ่าคอกนี้เป็นคอกไอโคแม่เลี้ยงลูกครับคืออ่ามันจะมีอยู่ประมาณเราจัดโซนนะครับคือหนึ่งคือฝูงผสมพันธุ์สอง
ครับ
สองฝูงอุ้มท้อง
ครับ
สามคือฝูงยานมสี่คือฝูงแม่ลูกอ่อนนะครับ
อืม
ฝูงแม่ลูกอ่อนคือเป็นฝูงที่ว่าพอจะออกมาจากอุ้มท้องนะครับพออุ้มท้องคลอดเสร็จแล้วก็มาไว้อยู่คอกคอกหนึ่งคือหนึ่งคือง่ายหนึ่งคือง่ายต่อการจัดการนะครับการจัดการคือหนึ่งคือว่าการจัดการเนี่ยแม่ลูกอ่อนเนี่ยเราต้องให้กินอาหารที่ดีคือหญ้าที่มีคุณภาพนะครับคือตอนนี้คือตอนนี้งัวที่กินอยู่คืออ่าให้ให้กินหญ้าแพงโกล่านะครับคือหญ้าแพงโกล่าเนี่ยจะมี
ครับ ครับ
ไขมันสูงไขมัน ไขมันคาร์โบไฮเดรตไฟเบอร์นะครับคือมันจะเกี่ยวข้องกับการให้น้ำนมของลูกโคนะครับคือเราจะสังเกตว่าลูกโคของเราเนี่ยจะมีจะมีขนเป็นมันนะครับแม่โคก็หน้าแล้งเราก็ไม่ผอมมากเราก็ผิวพรรณก็ดู
ครับ อืม ครับ
สะอาดคือผิวพรรณก็มันคืออ่าลักษณะโครงสร้างของมันก็ไม่ผอมมากนะครับ
ครับ
คืออ่ามันหญ้าเนี่ยหญ้าแพงโกล่าเนี่ยมันก็ อ่าหน้าแล้งเนี่ยมันก็เหมาะนะครับคือเป็น หญ้าที่ว่าการการให้โปรตีนของมันเนี่ยมันดีนะครับคือลูกงัวก็กินไปก็อ่าสมบูรณ์นะครับ
ครับ ครับอ่าขั้นตอนการดูแลแม่เลี้ยงลูกเนี่ยให้จั่งใดครับพี่ต้องอ่าให้โปรตีอ่าให้วัคซีนให้หยังจั่งใดครับ
อ๋อโปรตีนของเราเนี่ยมันจะจะจะจัดเป็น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 วัคซีนเนี่ยของเราเนี่ยจะปีหนึ่งจะทำอยู่สองครั้งนะครับสองรอบรอบของมันรอบการทำวัคซีนคือจะช่วงเดือนพฤศจิกากับช่วงเดือนพฤษภานะครับวัคซีนที่เราทำเนี่ยอ่าอ่าวัคซีนปากเท้าเปื่อยปากเท้าเปื่อยนะครับคือจะทำหกเดือนต่อหนึ่งครั้งนะครับวัคซีนเฮโมเฮโมคือโรคคอบวมนะครับโรคคอบวมเนี่ยทำปีละหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ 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 อืมพวกนี้คือสำคัญเนาะครับเนาะ
สำคัญครับคือ
ครับคันคันเกษตรกรเลี้ยงงัวก็คือขาดบ่ได้คือกัน
อ่าวัคซีน
ครับวัคซีนพวกนี้
อ่าวัคซีนคอบวมกับวัคซีนปากเท้าเปื่อยครับ
ครับ
ปากเท้าเปื่อยเป็นวัคซีนที่จำเป็นเพราะว่าหนึ่งคืออ่าไอประเทศประเทศไทยเราเนี่ยมันมีฤดูแล้งฤดูหนาวฤดูฝนฤดูฝนเนี่ยมันก็มีพื้นพื้นมันจะเป็นแฉะแฉะนะครับคือมันก็พื้นแฉะบางครั้งก็มีพื้นที่ที่ขัง มันจะทำให้เกิดสัตว์เกิดเป็นโรคปากเท้าเปื่อยได้นะครับ
ครับผม
ครับผม คือไอ้งัวฝูงแม่เนี่ยคือฝูงแม่ลูกอ่อนเนี่ยคือเราจะเลี้ยงถึงอายุประมาณเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนคือประมาณสองร้อยวันสองร้อยวันเราก็ทำการหย่านมนะครับขั้นตอนในการเลี้ยงไอ้แม่ลูกอ่อนเนี่ยคือคือพอประมาณ
อืม ครับ
อ่าสอง สองเดือนถึงสามเดือนเราก็มีการสูนเขาหรือขี้เขา
อื
ครับคือเราเหตุผลที่ของศูนย์ต้องขี้เขาเพราะไงเพราะว่าหนึ่งคือเราเลี้ยงวัวฝูง
ม ครับ
เราเลี้ยงฝูงถ้างัวเรามีเขาเนี่ยจะมันจะทำให้มันจะทำให้มันจะชนกันพอชนกันแล้วก็ตอนตอนแย่งกันกินอาหารจะเกิดการบาดเจ็บได้
ครับ
ครับผมแล้วก็พอเลี้ยงได้เจ็ดเจ็ดพอถึงเจ็ดเดือนนะครับเราก็หย่าลูกออกหย่าลูกออกหย่าการหย่านมนะครับหย่านมลูกออก
ครับ
ครับผม
อ่าบัดนี้จักเดือนครับจั่งสิได้ท้องใหม่
อ๋อพอมางัวบางตัวเนี่ย งัวบางตัวเนี่ยเราจะใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงช่วงฤดูการผสมพันธุ์ปีหนึ่งเราจะฤดูเราจะผสมพันธุ์สองครั้งนะครับช่วง
อ๋อ
อ่าฤดูของเดือนพฤศจิกา
ครับ
นะครับพฤศจิกาถึงเดือนมีนาแล้วก็พฤษภาพฤษภาถึงเดือน พฤษภาพฤษภาพฤษภา พฤษภามิถุนาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาถึงกันยานะครับปีละสองครั้ง
ครับ ปีละ
ครับผม
สองครั้งนะครับอ้าวบัดนี้ถังที่เห็นอยู่ตอนหน้านี่ถังหยังครับ
ครับผม อ๋อถังตอนนี้เราใช้สำหรับไอ้หมักไอ้ไอ้ใช้หญ้าหมักนะครับ คือช่วงหน้าฝนเราหญ้าเราตัดไม่ทันตัดให้สัตว์กินไม่ทันแล้วเราก็ตัดตัดมาหมักใส่ถังไว้ครับ
อืม ครับเป็นการถนอมอาหารเนาะครับเนาะ
เป็นการถนอมอาหารนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ วิธีการถนอมอาหารใส่ถังเนี่ยคือหนึ่งคือง่ายต่อการให้สัตว์กินนะครับสองคืออากาศก็เข้ายากนะครับ
อืม ครับผม
ง่ายต่อการจัดการนะครับ
ครับงง่ายต่อการจัดการนะครับ
ครับ
ยกไปใส่มาใส่ก็ง่ายนะครับอ่าครับผอครับสำหรับเกษตรกรที่มีความสนใจในการเลี้ยงงัวนี่ผอสิแนะนำจั่งใดครับ
ครับ ครับผม
ครับในการเลี้ยงวัวเนี่ยเกษตรกรที่มีความสนใจนะครับเกษตรกรนี่จะมีหลาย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 แบบนะครับ บางคนก็ไม่มีทุนนะครับ บางคนก็มีทุนมากแล้ว อย่างเราจะเลี้ยงนี่เราสนใจพันธุ์ไหนแล้วก็สามารถเลี้ยงได้ แต่ถ้าเรามีทุนน้อย
ครับ
เราอาจจะซื้อลูกผสมมาเลี้ยงก่อนนะครับ จากนั้นก็ผสมพันธุ์บราห์มันพันธุ์แท้เข้ามาสักสามสี่ชั่ว
อืมครับ
ก็จะได้ลูกพันธุ์บราห์มันพันธุ์แท้นะครับซึ่งในการเลี้ยงจะประสบผลสำเร็จได้นี่เราก็ต้องมีการดูแลเอาใจใส่พอสมควร
ครับ
คือต้องมีแปลงหญ้า
ครับ
นะแปลงหญ้าให้กินนะครับแล้วก็มี
อาหารนี่คือขาดบ่ได้เลยเนาะครับเนาะ
มีอาหารข้นเสริม อาหารข้นเสริมนี่เราอาจจะใช้พวกกากมันนะกากวัตถุดิบวัตถุเหลือใช้ในท้องถิ่นเราก็ได้นะครับ
ครับ อืม
เสริมกินไม่ใช่เลี้ยงหญ้าอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ก็ต้องมีอาหารข้นเสริมเขาจะได้โตดีนะครับ
ครับ
ซึ่งการดูแลก็บราห์มันเทานี่ไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะครับแค่มีอาหารให้
อืม
แล้วก็ในคอกเลี้ยงในแปลงหญ้าควรจะมีน้ำนะครับ แล้วก็มีการถ่ายพยาธิด้วยทุกปีนะครับ
ครับ
อย่างนั้นก็ดูแลการคลอดลูกการอะไรก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ก็จะประสบผลสำเร็จได้ดีนะครับ ซึ่งปัญหาการเลี้ยงก็นอกจากจะต้องดูแลใจใส่นะครับ
ครับ
ก็ต้องมีแปลงหญ้า
ครับ
ครับ ถ้าไม่มีแปลงหญ้าจะต้องมีหาฟาง หาวัตถุเหลือใช้นะวัสดุทางการเกษตรเหลือใช้มาเลี้ยงพวกกากมันพวกซังข้าวโพด
ครับ
พวกนี้ก็สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมาทำหญ้าแห้งเสริมนะครับ ในช่วงฤดูแล้ง อาจจะซื้อหญ้าหรืออาจจะมีหญ้าเหลือเฟือแล้วก็ทำเป็นเสบียงอาหารสัตว์จะเป็นฟางข้าวเป็นหญ้าแห้งตรงนี้เสริมหรือเป็นหญ้าหมักตรงนี้ครับ
ครับเป็น ครับ ครับ เป็นการถนอมหญ้าไว้ใช้หน้าแล้งเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่า คันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจอยากมาเยี่ยมแล้วก็มาศึกษาดูงานกับ อ่า ทางศูนย์เรานี่ต้องเฮ็ดจั่งใดครับ
ก็อาจจะทำหนังสือมาหรือแจ้งมาก็ได้ครับ ยินดีต้อนรับเกษตรกรที่สนใจทุกท่าน
ครับ
เราพร้อมที่จะให้คำแนะนำในการเลี้ยงอยู่ตลอด
ครับ ตลอดเนาะครับเนาะ
ตลอด ทุกทุกทุกวัน
ให้อ่า ติดต่อ ผ่านทางโทรศัพท์มาก่อนนะครับนัดแนะหรือว่าเฮ็ดหนังสือคันสิมาเป็นหมู่คณะเนาะครับเนาะให้เฮ็ดหนังสือแล้วก็มาแจ้งเพิ่นอยู่ศูนย์นะครับเพิ่นก็สิได้เตรียมตัวรอนะครับ
ครับ รอฝึกอบรมแล้วก็ดูงาน
ครับฝึกอบรมแล้วก็ดูงานให้นะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผอกิติกิกิตินามสกุลหยังก่อนครับ
ไม่ได้ อัคคห้า
อัคหากนะครับมื้อนี้นะครับเพิ่นมาให้ความรู้กับผมแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับหวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับคันสนใจก็อย่าลืมเข้ามาศึกษาดูงานได้อยู่นี่นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ